สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับช่องหมึกย่าง channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการทำหมึกสายนะครับ เราจะมาดูว่า จะทำไม้ละสิบบาทนี่มันจะยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากให้เพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี้เราก็จะมาละลายน้ำแข็งก่อนนะครับผม อันนี้เข้ามายังแข็งอยู่เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูก่อนห้าแพ็คนะครับผม ตัวนี้แพ็คหนึ่งนี่ก็ตก สี่สิบเก้าบาทนะครับ มันไม่ใช่เป็นก้อนละหนึ่งกิโลนะครับอันนี้ก็คือแพ็คหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบกรัมนะครับผม เราก็รอให้มันละลายน้ำแข็งเสร็จก่อนนะครับ นี่ ก็ถือว่า มาสวยพอสมควรนะครับผม นี่ครับหลังจากที่ว่าเราละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ยังไม่เด้งนะครับผม แต่ถ้าเกิดมันมาเละกว่านี้ก็คือเราต้องตีเกลือนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใช้กรรไกรนะครับผมตัดที่ท้องมันก่อนนะครับผม นี่แล้วเราก็เอาพวกเอ่อ ขี้หรืออะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในท้องดึงออกให้หมดเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่นี่มันจะมีถุงดำนะครับ อันนี้เป็นเป็นหมึกสายจิ๋วนะครับผม นี่ครับ ตัดออกนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดเอาตรงตาออกนะครับผม นี่ครับตามัน นี่ครับตัดอย่างนี้เลยนะครับผม ตัด ตัดออกเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ ไม่ต้องไปแกะทีละตานะครับ นี่ตัดทิ้งไปเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ตัดท้องตรงนี้ออกมา ตอนแรกผมก็คิดว่าตรงนี้เป็นหัวนะครับไม่ใช่นะครับตรงนี้มันจะเป็นท้อง นะครับ หมึกสายนี่จะตัดตรงท้องออกก็ได้นะครับหรือไม่ตัดก็ได้แล้วแต่บางคนจะเอามาทำเป็นแบบไหนนะครับผม แต่นี้เราจะไปเสียบเป็นไม้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะมาทำความสะอาดเลยนะครับผม วิธีการทำความสะอาดของผมนี่จะใช้เหมือนเหมือนกันนะครับผมล้างอย่างละห้าน้ำนะครับ แล้วก็จะล้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คนจนกว่ามันจะมีฟองนะครับขึ้นมา แล้วก็รอให้เกลือมันละลายหมดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะล้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบห้าน้ำนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้นะครับว่า ห้าแพ็คเนี่ยมันเสียบได้กี่ไม้นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะมาแช่น้ำปูนใส่นะครับ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับผม สิบนาทีแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาล้างกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่ครบสิบนาทีแล้วก็ จะมาล้างทำความสะอาดอีกห้าน้ำนะครับผม นี่ล้างไปเรื่อยๆนะครับผม ผมล้างแบบนี้มาไม่มีคาวนะครับผม ไม่มีคาวแล้วก็ไม่มีเค็มนะครับ ปลาหมึกทุกทุกทุกอย่างนะครับมันจะมีเค็มของมันครับอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราล้างไม่ดีเนี่ยมันก็จะเค็มขึ้นมาเยอะหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดของใหม่ๆมันก็จะมา เป็นรสชาติของมันอยู่แล้วนะครับจะออกเค็มๆนิดนึงนะครับผม นะครับล้างจนกว่าน้ำจะใสอย่างนี้เลยนะครับของผม ขาว ใสเลยนะครับน้ำ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาเสียบกันเลยนะครับผม นี่ครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในด้านการเสียบนะครับวันนี้ก็จะมีแม่มาช่วยอีกคนหนึ่งนะครับผม นี่ครับเสียบประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กหน่อยหนึ่งก็จะใส่ประมาณสักสามตัวครับแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่เราก็จะใส่ประมาณสักสองตัว รวมตัวตรงท้องมันด้วยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเราก็จะมาคำนวณกันนะครับผม ตัวนี้เป็นหมึกสายจิ๋วนะครับผม สองร้อยยี่สิบกรัมนะครับ ราคา สี่สิบเก้าบาทนะครับผมต่อหนึ่งแพ็คอันนี้ผมทำประมาณห้าแพ็คนะครับห้าแพ็คก็ต้นทุนก็อยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบห้านะครับผมผมเสียบไปได้สี่สิบหกไม้นะครับก็สี่ร้อยหกสิบบาท ลบต้นทุนแล้วก็จะเหลือประมาณ สองร้อยสิบห้าบาทประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆว่าพอไปได้ไหมครับ ก็ให้เพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูโชว์หน้าร้านกันเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมใช้น้ำแข็งโปะนิดหน่อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากให้เพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องบอกว่าชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่วันละสามร้อยห้าสิบบาทเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ